สวัสดีจ้าพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้สวยๆงามๆนำกันเนาะจ้ะ ต้นเขาอวบอวบเขาอยู่ในน้ำเนาะจ้ะพิมพ์บ่ฮู้จักดอกจ้าว่าแม่นต้นอิหยังเนาะจ้ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดฮู้ก็บอกกันแหน่เด้อจ้ะ อากาศก็ดีอยู่จ้ะแต่ว่า ลมมาก็มีหนาวอยู่คือเก่านะจ้ะ ต้นเขา เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะ เบิ่งตาเปล่าก็สิงามกว่าเนาะจ้ะ อยู่ในน้ำเนาะจ้ะ อันที่เฮาสิเห็นอยู่นี่ก็ เป็นทะเลหรือเป็นหยังก็บ่จักเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าไปประเทศฟินแลนด์เนาะจ้ะ มื้อนี้มาเที่ยว แค้มป์ปิ้งนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็น แนวแซวซาวนาของเขาเจ้าเนาะจ้ะแต่ว่าล็อกนะจ้ะ ก็สิเบิ่งเป็นแบบโบราณโบราณแหน่จ้ะ น้ำใสมากเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าความหนาวคือสิบ่ต้องพูดถึงนะจ๊ะหนาวแท้แน่นอน ขนาดแดดออกพิมยังได้ใส่เสื้อกันหนาวนะจ๊ะมันหนาว ดอกไม้จ้าพี่น้อง มันอยู่ใกล้ น้ำทะเลเนาะจ้ะ พิมบ่ฮู้ว่ามัน เบิ่งเนาะจ้ะงามงามสีเหลืองๆ สวยงาม สวยงามแบบคนชอบ ดอกไม้เนาะจ้ะ แต่ว่าพิมพ์บ่แน่ใจว่าต้นนี้แม่นต้นหยังเนาะจ้ะ เหลียวเบิ่งแล้วคือจั่งเป็นต้นอ้อหรือต้นหยังแต่ว่าบ่น่า บ่น่าแม่นเนาะจ้ะ ที่เขาเจ้าตัดลงขาวๆนี่เนาะจ้ะ ที่นี่ดอกไม้มันเลยเกิด สวยงามอีแท้จ้ะพี่น้อง คนฮักดอกไม้ ก็สิสดชื่นเนาะจ้ะ วิวสวยงามนะจ้าพี่น้อง ดอกฟันสิงโต ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้พิมพ์เด้อจ้าพ้อกันมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สวัส